สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องออกชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 พี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องสองมือมานี่ก็ฝนลงเนาะพี่น้องเนาะ ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ชุ่มฉ่ำแล้วพี่น้องเนาะดีใจละฝนมาห้วยหน้าห้วยเขาเฮาก็ถือว่าโชคดี ซุ่มไปหลายมือพี่น้องเนาะเพิ่นกรมอุตุนิยมเพิ่นวิทยาเพิ่นก็ประกาศว่ามันจะตกถึงวันที่ 20เพิ่นเด้อพี่น้องก็เตรียมนะพี่น้องเอาน้ำไว้ตันน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะก็ต่อไปจักสิจังไดเพิ่นก็ว่าช่วงนี้ ฝนจะถิ่มช่วงอยู่เนาะก็ให้ ชาวไร่ชาวนาเฮาเตรียมรองน้ำไว้พี่น้องเนาะตันน้ำไว้ใส่ข้าวนะพี่น้องอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกชมงัวงามไปไล่โตไปพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากได้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามเฮานำแน่นะครับผมบ้านสว่างงัวงามสิได้มีกำลังใจพาพี่พาน้องเราชมงัวงามที่ตลาดนัดต่างๆพี่น้องเนาะ อ่ะ หลายพี่น้องมื้อนี้ตลาดนัดเชียงหวางหลายทุกสายเลยพี่น้องมีทุกสายสายเหนือสายขุนสายงัวเลี้ยงงัวงามมีเบิดพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่ะ ไป สิมาสอบถามเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ สวัสดีครับพ่อ ขออนุญาตถ่ายทำได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ครับผม ได้มาสองตัวครับ
สองแม่สาวเนาะ
สาว
สองแม่สาวหน่อยสีแดงจึงครึ่งตนโตเพิ่นกินยังมากคือมาอ้วนปานหมูแต่พี่น้องเบิ่งติล่ะพ่อเพิ่น <laughs> กินหญ้าอย่างเดียวเพิ่นว่าเบิ่งติล่ะเขี้ยวเอื้องบ่เซาอุ้ยหูเพิ่นพี่น้อง
หมูว่ามัน
ติดคลิปสุดยอดเลยพี่น้องคลิปหูงามเลยน้ำไตกระชับ งามสูงได้อยู่130พี่น้องต้นโตหนา แน่น หนังดีพี่น้องเปิดเท่าไหร่แม่สาวหน่อยตัวนี้
ห้อง29ครับ
29
รู้ได้
โซรุดได้เพิ่นว่าต่อได้ต่อรองได้
กัน ต้องสอนรับประกัน
ประกันเบิดทุกอย่างเพิ่นว่านี่29เด้พี่น้องแม่สาวตัวนี้เนื้อหนังดีเอาตัวใหญ่ละบาดนี้
ตัวใหญ่ห้อง33
33พี่น้องตัวใหญ่นั่นหนังหนาสายใหญ่ต้นโตดี บามันลูกผสมแบบเหลี่ยมจัดเลยพี่น้องตัวนั้นแต่ว่าสีบ่จัดปานนี้สีออกสีเม็ดกระเปลือกเหนียวจักหน่อย33แม่นั่นพี่น้อง ใหญ่เลยเด้เนาะเป็นพร้อมผสมเลยเด้เนาะนี่เนาะ
พร้อม เดี๋ยวมันรุนล่ะ
แก้วรุดแล้วพร้อมผสมเลยเด้พี่น้องตัวนั้น33ได้ราคาเพิ่นพี่น้อง
ห้องขายครับ
ท้ายเพิ่นสูง140ได้ท้ายเพิ่นเบิ่งที่ละพี่น้อง
รู้ได้ซื้อได้
รุดได้33รุดได้29ก็รุดได้ทั้งสองตัวเพิ่นว่า
29 รู้ได้ครับ
อ่ะต่อเบิ่งเพิ่นว่า
ให้เลยครับสมควรอะไรให้เลย
เออ เออ <laughs> เออจะฝ่าวยางนี้จากกันเพิ่นว่า
สมควรรับประกัน อย่าอย่างนี้
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
092
092
348
348
1178
1178
พ่อเดือน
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 พ่อเดือนยโสธรเฮานี่บ่
พนมไพรครับ
โอ้พนมไพรพ่อเดือนพนมไพร 2ตัว
ให้เลยครับ
29 33พี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมา
สมควรอะไรให้โลดสมสอนรับประกัน
ต่อรองกับเพิ่น ให้เบิ่งถ้าได้กันเพิ่นว่า บ้านสมหวังงัวงามฝากในเด้อ <laughs> โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับผม ขออนุญาตครับผม อันแม่ลูกกันอยู่บ่
บ่ครับบ่
โอ้คนละมาคนละแบบ อันนี้แม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิด 9,000 ครับ 19,000
เฮ้ย พี่น้อง19,000เท่านี้นี่พี่น้องบ่ถึง20,000แม่สาวบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องใหญ่อยู่สีก็ดีได้บอลสีบ่มีแป้วมีแมงเลยเนาะตัวนี้เนาะหน้าตาเพิ่นพี่น้อง19,000เพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยยังแต่บ่ทันเต็มปานใด
บ่เตะบ่เตะครับเตะบ่เป็น
บ่ทันเต็มปานใดเนาะเอา ออกจากแม่มาอยู่ขั้นเต็มนี่สุดยอดเลยพี่น้อง19,000พี่น้องแม่นี่มาเบิ่งแม่มุมบาดนี้ แม่เท่าโบดเท่าใดครับนี่
18,000 ครับ
ว้ายพี่น้องงัวเพิ่นอันให้สายาว่างัวถือได้เด้เพิ่นมาจากไส
แก้วครับ
คำเขื่อนแจ้วยโสธร
เรานี่แหละ
โอ้ย18,000 19,000ป้าโทหาบ่มีแล้วในตลาดเพิ่นว่า บ่มีแล้ว18,000ได้แม่นั่นพี่น้องแยกลูกมาเนาะ
ครับลูกขายแล้ว
โอ้ลูกขายแล้วพี่น้อง18,000 19,000เอ้าฝากเบอร์โทรหนะครับ
โอ้ยผมจำบ่ได้
โอ้มันจำบ่ได้ห้อยหยัง
ห้อยหมูห้อยหมู
ห้อยหมูข้ามคือแจ้วเนาะ
บ้านพลแพง
ป้าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องราคางัวมาคือโพดแต่พี่น้อง18,000กับ19,000ไปตาต่อรองของเพิ่นพี่น้องแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเอาขอบคุณหลายๆมันมาเด้อครับผม มาเบิ่งงัวใหญ่อีกตัวหนึ่งซ้ายเหนือบ่นี่ สวัสดีครับขออนุญาต สะดวกบ่เนาะครับผมขออนุญาต อันท้องบ่นี่
บ่ครับบ่
สายเหนือเนาะ อุ้ยจะมาคืองัวท้องแท้เนาะตัวนั้นเด้ ท้องบ่
แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูก เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่นี่ก่อนแม่นี่เปิดเท่าไหร่ฮึ
ไป30,000ครับ
30,000บ่แม่นน้อยดิพี่นายแม่บ้านๆแต่ว่าตนโตอุ้ย อ้วนใหญ่ แยกลูกมาพี่น้องแยกลูกมานมเพิ่นเบิ่งติล่ะเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายตันว่าเป็นหมูพี่น้อง30,000ถ้วน หางเพิ่นพี่น้องหางยาวเกือบลากดินพี่น้อง ท้ายสูง135ได้ความสูงเพิ่น30,000ได้พี่น้องนี่ แน่นหนา ใส่ละลูกเพิ่น <laughs> โอ้นั่นลูกเพิ่นโอ้ โอ้นี่แม่ลูกพี่น้องเครื่องดำลูกผู้พี่น้องลูกผู้นี่แม่ลูกเพิ่น เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นพี่น้องแดงโคมนี่เปิดเท่าใด30,000เฮ้ย สองโตกับสามแม่เดียวกับสามสองโตที่พี่น้องนี่ลูกชายแม่เพิ่น30,000โตเดียวนี่กับ30,000สั่งน้ำหนักใส่กันสูสีกัน <laughs> เพราะว่ามันอ้วนตัวนี้อ้าวฝากเบอร์โทรนี่ครับบัด
091
091
376
376
0300
0300เพิ่นมาจาก
มาแต่เขื่องในครับ
เขื่องในอุบลราชธานีพี่น้องจากเขื่องในอุบลแม่นี่30,000ตันนะแยกลูกมาแม่ลูกลูกผู้30,000ทอกันเพิ่นว่า ถ้าเอาไปเป็นชุด ถือกว่านี้ต่อรองใส่กันถือกว่านี้อีก
เป็นชุดนี่
เอาเป็นชุดเลยเฮ้ย
50,000
นี่50,000กว่าๆเนี่ยเนาะโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อฝากบ้านสมหวังงัวงามน้ำเนี่ย เอามาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งสวัสดีครับขออนุญาตครับผมเอาได้จักโตมื้อนี้
สามครับแม่แยกลูกตัวหนึ่ง
โอ้แม่แยกลูกนี่
ลูกแรกเลยตัวนั้น
แม่สาว
ครับ
นี่ก็แม่สาว แม่เนาะสามตัวนี้เนาะเอามาเบิ่งแม่นี่ก่อนแม่สาวหน่อยพี่น้อง สีดีตัวนี้สีถือว่าสีดีเครื่องดำน้ำไตงามพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเต็มอ๋อล็อกโคโอ้เจ้าล็อกโค SK 668บ่เฮ้อล็อกโค SK 668พี่น้องพอดังเด้พี่น้องแต่มันบ่ทันเต็มปานใดตัวนี้เอาไปใส่หญ้าเอาไปใส่หัวอาหาร ลูกสาวล็อกโคเด้พี่น้องนี่ล็อกโค พ่อดัง เบิ่งเด้อพี่น้องสายดังเลยล็อกโคพี่น้อง แม่สาวหน่อย เอาไปขุนเอาไปใส่หัวอาหารเข้าไปนี่รับรองเลย แต่งเขาเรียบร้อยหรือเขาธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
โอ้ยธรรมชาติเด้พี่น้องนั่น โอ้ยสุดยอดสุดยอด ลูกสาวล็อกโคเปิดเท่าไหร่แม่นี่
25,000ครับ
25,000 25,000เด้พี่น้องแม่นี่แม่สาวหน่อยเอามาเบิ่งใหญ่ขึ้นมาบาดนี้ บ่ทันเต็มคือกันพี่น้อง บ่ทันเต็ม
โครงสร้างไงลูกค้าเต็มหรอครับ
โครงสร้างดีถ้าว่าเต็มขึ้นมานี่ใหญ่ขึ้นลื่นเลยพี่น้องตัวนี้เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
26,000ครับ
ว้าย26,000พี่น้อง
ต่อได้ส่งฟรี
ต่อได้ส่งฟรีอย่าต่อหลายเพิ่นสิส่งฟรีอยู่เพิ่นว่า25 26ใส่ละแม่แยกลูกนั่นบ่ แม่แยกลูกนี่แม่แยกลูกพี่น้องเท่าใดต้นน่ะ
ลูกงามงามไหมตัวนั้น
บ่ให้ลูกดี
ให้ลูกแดงแดงเข้มเลยแต่ว่าเครื่องมั้นพา
โอ อ๋อเครื่องพาให้ลูกแดงบ่เป็นหยังเครื่องพาให้ลูกแดงมาแล้วโอ้ยหัวตาแยกเบิ่งนมเพิ่นพี่น้อง
ครับผมจะแยกครับนมยังใครยังอยู่
โอ้เปิดเท่าใดแม่นั่น
17,000ครับ
17,000นี่พี่น้องนั่น17 25
ครับ
26 3โตชุดนี้
ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรในลูกวัน
083
083 654
654 3377
3377พี่น้องเพิ่นได้มา
เต๋าคำเขื่อนแก้วครับ
เต๋าคำเขื่อนแก้วเต๋าคนเดิมเพิ่นว่าคำเขื่อนแก้วอ้าวออกทีวีเจ้ามื้อนี้เสียออกปก
ครับผม
งามอยู่พี่น้องของเพิ่นเต๋าได้มาชุดนี้งามดีเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ โอ้ของเพิ่นพี่น้อง งามเพิ่นผูกไว้แม่สาวหน่อยใส่เมางามงามเพิ่นเมาเฮ็ดเอานี่ก็งามเด้พี่น้องนี่สองตัวโมของผู้ใด งามดีนะพี่น้อง ของผู้ใดคือแม่สาวหน่อยนี่ บ่ฮู้บ่ โอ้บักเทิกตัวนี้ <laughs> ว่าเป็นแม่สาวหน่อยตัวนี้แม่สาวหน่อยงามงาม ใส่ของหอย
ของผมบ่ครับหน่อย
เออ แม่น้อยนั่นบ่เอาขออนุญาตนี่เด้อมาเบิ่งแม่สาวตัวผู้น้อยแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
แม่นเนาะเอาเฮ้ยขายล่ะโอ้มาเบิ่งแม่สาวหน่อยพี่น้องโอ้ยแม่สาวหน่อยพูดอ่ะเชื่องเชื่องโอ้โห <laughs> เครื่องดำหางงามพี่น้องต้นโตดีลูกสาวผู้ใด
SK ครับ
SK SK นี่2520นี่บ่โอ้ SK 520พี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่พี่น้องนี่น้ำไตงามงามต้นโตดีพี่น้องหน้าตาเพิ่นเฮ็ดเมาธรรมชาติดีดีพี่น้องเพิ่นเบิ่งเมาเพิ่นงามดี ยังน้อยๆอยู่พี่น้อง ได้บ่5 เดือน5 เดือน6 เดือนนี่เนาะประมาณนี้ได้พี่น้องนี่ เพิ่นแยกแม่มา เปิดเท่าใดบาทนี่
24,500ครับ
24,500 พี่น้องเอาไปเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์พี่น้อง 24,500 แต่งเขาเข้ามาใส่เมางามๆเข้ามาแต่ว่าเมาเพิ่นเฮ็ดเองก็ดีได้ละเท่ดีได้นี่ <laughs> งามดีอยู่ 24,500 เพิ่นมาจากไส มาจากไสลูก
อุบลครับ
อุบลเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยลูกบัดนี้
082
082
092
092
5361
5361 พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่น 24,500 ลูกสาว SK 520 พี่น้องงามดีเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อ มันคือถอนเมียมันห้อง <laughs> อีหล่ะ โอ้ยอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้ยงัวงามเป็นทางพี่น้องหลายพี่น้อง มื้อนี้งัวหลายพี่น้องหลายกว่าปกตินะผมตลาดแตกสายงัวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ พูดอะตลาดแตก งามอีหลีพี่น้องงัวมื้อนี้หลายสาย สวยงามหลายหลายพี่น้องสายเนื้อก็หลายสายขุนก็หลาย อ่ะย่างต่อพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้องสายหู สายหูก็หลายเลยพี่น้องมื้อนี้อ่ะ สิพยายามมีแฟนคลับแฟนเพจฝากหา พอพันธุ์แต่ว่าบ่ได้เห็นพอพันธุ์พี่น้องนะมีแต่สายหูพี่น้องโอ้ยพ่อบักไงแม่บักไง ของห้อยบ่นี่ โอ้ขออนุญาตหน่อยเด้อสายหูแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นฝากมาว่าอยากได้เบิ่งสายหูใหญ่ๆเนี่ยว่าซั่น ป้าโทษพี่น้อง160ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่นเนาะ
ครับ
แม่บักใหญ่แม่พันธุ์แม่ขอกแม่ไข่แข้งขาซ้ายนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องต้นโตบ่ต้องห่วงโครงสร้างสุดยอด
ได้ครับได้
เอาไปใส่พอบามันออกมานี่ว้ายสุดยอดเลยพี่น้องแม่บักใหญ่เปิดเท่าไหร่
เปิด45,000ครับ
45,000นี่พี่น้องเพิ่นมีตำหนิแน่เนาะ
ครับ
มีตำหนิแน่หูมัน บ่ทันทองเนี่ยเนาะเพิ่นแยกลูกมาเนาะเพิ่นแยกลูกมา
ยังอยู่ครับแยกลูกมาครับ
45,000 แม่นบ่
ครับ
45,000 พี่น้องบุ้ย
มีตำหนิหูน้อยหนึ่ง
มีตำหนิหูแน่พี่น้องเบิ่งเอา บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง สุดยอดเลยพูดอ่ะ พูดอ่ะสายหูพี่น้องผู้ใดสนใจสายหูเพิ่นมาจากไสเหรอ
มาจากอุบลครับ
อุบล
ครับ
บ้านใดเหรอ
อันอำเภอเลาเสือโก้กครับ
โอ้เราเสือโกกนี่ตัวนี้บ้านใดเราเสือโกก
อยู่โนนสมบูรณ์ครับ
โนนสมบูรณ์เราเสือโกกเนาะ
ครับ
ทางไปตะการพืชผลพี่น้องอัน ได้มาตัวเดียวนี่บ่
ได้มาสามตัวครับ
ได้ขายแล้ว
ขายละสองครับ
โอ้เพิ่นหมานแหละพี่น้องยังตัวเดียวนี่พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมา45เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับ 099
099
0900
0900
186
186
ครับ
ห้
หอยเขาทรายครับ
อยเขาไส้
ครับ
โนนสมบูรณ์เราเสือโกกอุบลราชธานีเพิ่นได้แม่บักใหญ่สายหูมาฝากพี่ตอนน้องใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง45บอลธรรมดาพูดอ่ะ เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสว่างง่วงงามนำเด้อ
ครับ
โอเคเลย อันโนนสมบูรณ์ตำบลอย่างฮือ
แจ้งไงครับ
แพงใหญ่เนาะโอ้ทางแพงใหญ่พี่เนาะ
ครับ ครับ
แพงใหญ่แพงหน่อยออกมาทาง บรรหัวขัวมาพี่เนาะ
ครับ
โอเคอ่ะย่างต่อ บรรยากาศการซื้อการขายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางมื้อนี้อุ้ยพี่น้องคือคักอีหลีเด้พี่น้อง ถือว่าคึกคักนะพี่น้องเนาะ มีทุกสายเลยพี่น้องสายเนื้อสายขุนสายงัวเลี้ยงอ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพายางเลาะ ที่จริงอยากหาพ่อพันธุ์ให้แฟนคลับแฟนเพจเบิ่งอยู่ ก็บ่เห็นนะครับพ่อพันธุ์มื้อนี้บ่เคยเห็นแต่ว่าสายเนื้อมันก็บ่ใหญ่ถึงสิเป็นพ่อพันธุ์ได้ก็นี่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ถึงสิเป็นพ่อพันธุ์ได้อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ ไป กำลังพายางเลาะไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง งัวรถเข้ามาบ่ทันขาดสายเด้พี่น้องยังอยู่พี่น้อง ยังเข้ามาบ่ทันขาดพี่น้อง โอ้ยทางนี้พี่น้อง มาคือโผดใส่แม่ลูก ลูกแม่ แม่สาวน้อย ขออนุญาตครับผม แม่สาวน้อย
ห้อง23,000ครับ
23,000แม่สาวน้อยตัวนี้พี่น้อง ต้นโตดีขออนุญาตทางนี้นิดนึงเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นโตแม่สาวน้อย 23,000เพิ่นเปิดไว้ ต้นโตดีหางดีเครื่องดีพี่น้อง 23,000สีแต่บ่ถึงว่าแดงจัดจ้านแต่ว่าก็สีดีพี่น้อง อ่ะพอต่อรองเพิ่นจะได้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
เครื่องครับ
เครื่องในเนาะเครื่องในอุบลราชธานี 23,000แม่สาวน้อยได้มาตัวเดียวนี่บ่
ก็ข่วยตัวหนึ่งขาย
โอ้เพิ่นขายแล้วเพิ่นสายควายคือกันเอาบ้านสว่างงัวงาม สี ผ้าพี่ผ้าน้องมาขอเบอร์โทรเพิ่นเพื่อเอาราคามันพอต่อรอง23เพิ่นว่าเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
เบอร์โทรผมบ่
ครับผม
064
064
064 216
216
1734
1734พี่น้องเพิ่นมาจากเขืองในอุบลราชธานีเด้เนาะ
ครับ
โอเค23แม่สาวหน่อยเอาไปเป็นแม่ของแม่ไข่ห้องซื่อๆเพิ่นว่าต่อรองมาเพิ่นว่าต่อได้เบิดมือเนาะเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมแม่สาวหน่อยพ่อสื่อพ่อต่อรองเพิ่นพี่น้อง
ห้อง
มาเบิ่งสายบ้านๆพี่น้องมาเบิ่งทางพี่น้อง <laughs> คือกินเป็นตาแสบ <laughs> ขออนุญาตครับผม <laughs> อัน ท้องอยู่บ่ ท้องแล้ว39พี่น้อง ประกันตรวจพันพร้อม39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยงาม ตัน ท้องสาวพร้อมเพิ่นว่าใส่เมาอย่างดีใส่เข้าใส่ขุมอย่างดีพี่น้อง39เพิ่นเปิดไว้ท้องประกันท้องนี่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายตันจื้อลือได้พี่น้องมื้อนี้ สุดยอดเลย โอ้สุดยอด39เนาะ39แม่บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องแม่สาวท้องแรกหนังหนาซาใหญ่ตนโตดีดีน้ำไตดีพี่น้องเบิ่งความงามเพิ่นเอา ฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
093
093
3605
3605
230
230บ่
จ้า
อ้าวเพิ่นมาจากอาสามารถเนาะ
แม่น
เพิ่นมาจากอาสามารถ39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามงามพี่น้องโอ้นี่ท้องอยู่บ่แม่นี่ แม่นี่ก็ท้องคือกันเพิ่นว่าประกันคือกัน ประกันท้องคือกันเพิ่นว่าเปิดเท่าใด ฮะ
30,000
30,000ซื่อๆตัวนี้ได้ลูกมาแล้วเนาะ ได้ลูกมาแล้วตัวนี้ผ่านลูกมาแล้วพี่น้อง30,000ถ้วนเพิ่นเปิดไว้ท้องคือกันเพิ่นว่าแม่บ้านๆแต่ว่างามพี่น้องต้นโตที่ดี เพิ่นได้มามื้อนี้ อ้าวฝากเบอร์โทรลูกมัน
เบอร์เดียวกัน
เอาใส่เบอร์เดียวกันเนาะทบทวนกันนะ
093
093
3605
3605
230
230เพิ่นได้มา30,000แม่นี่พี่น้อง2แม่30,000 39,000ทบทวนให้เพิ่นอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อเพิ่นมาจากอาสามารถพี่น้องหมานแล้วบ่เจ้า <laughs> โอ้บ่อ่ะไปยางต่อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมงัว อีกโซนหนึ่งพี่น้อง หลายโซนนี่พี่น้องเชียงหวางแน่น พยายามเบิง มาเบิงทางพี่น้อง สิพาพี่พาน้องออกลุยมาทางพี่น้องเบิงบรรยากาศ เพิ่นผูกไว้ก็ได้พี่น้อง ขายเท่าไหร่ซ้ำนี่ ว้าย25,000พอโตบักใหญ่ <laughs> ไปโอ้หัวหลายหัวหลายอ่ะมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องมาทางพี่ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ขี้ตมจะได้พี่น้องเบ้ยมันคือหลายแต่ตมอ่ะย่าง โอ้ย มาเบิ่งหมู สายขุนพี่น้องสายเนื้อเบิ่งสายเนื้อเพิ่นได้มา สายบ้านๆเฮาขออนุญาต
ครับ
สะดวกบ่เนาะครับผม
ได้ครับได้
ได้เนาะแม่บักใหญ่ สายเนื้อ แม่บ้านๆ
แม่
ห่วยบ่แม่นท้องอยู่บ่
ท้องครับ6 เดือน
ท้องเด้นี่6 เดือนแล้วเพิ่นว่าพี่น้องป้าโทษพี่น้อง
ตรวจท้องให้อยู่นี่กำลังสิตรวจท้อง
จักบาทเพิ่นกำลังสนใจ
35,000
35,000เพิ่นว่าเพิ่นต่อเปิดไว้ต่อรองได้เนาะ
ท้องไหน
แม่บักใหญ่แม่น้อยล่ะบาดนี้
แม่น้อยขายแล้วครับ
เท่าไหร่
ขายไป22,000
ว้ายพี่น้องแม่นี่เป็นตาเสียดายแม่บักใหญ่อ่างลางคือกันแม่บ้านๆเป็นตาใจลูกดีแม่นี่22,000เพิ่นว่าแต่ว่าตัวนี้3 3หยังก็คือ
35,000
35,000เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าต่อรองได้พี่น้องมันใหญ่ขึ้นมาท้องแล้วอ่างลางเลย
เดือนแล้วครับกำลังสิตรวจอยู่นี่
โอ้เพิ่นกำลังสิไปตรวจแต่ว่า ผมตรวจให้ก็ได้ท้อง <laughs> มันใหญ่แล้วเนาะเบิ่งที่ล่ะอุ้ยพูดอ่ะพี่น้องมันบ่แม่นธรรมดาเด้พุ่น35เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสฮึ
ทุ่มหลัดครับ
ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับมัน
098
098
6313
6363
6313
6313
714
764
714
714 จบแล้วเนาะอ้าวเพิ่นมาจากปทุมราชวงศา35ผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องงามตันดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายสายบ้านๆได้เลยเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมใส่ก่อน
ลูกงามงาม
ลูกงามเนาะเป็นตาใจลูกงามดีอ่ะ มันแม่ดีท้องอ่างใจดี ห้วย <laughs> มายืมของกัน <laughs> อ้าวห้อยลักใส่ละของเจ้า อ๋อตรวจอยู่บ่อยู่ทางพุ่นบ่ โอ้หอยลักโน่นฝ่าตัวนี้ของผู้ใดซะเด้นี่ โอ้เอาเดี๋ยวจะสิมาหาไป
รักมกกะว่าบ่
ออกมาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ไปโอ้ยไป ควายพางัวเอา ไปลูกไปอีลาไป โอ้ควายงามเพิ่นอ่ะเพิ่นมาพางัว
ไปยังเอา
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ
บ่มันรูปหลายโพด เจ้าฮอกกะมาบ่อยู่
<laughs> บรรยากาศการซื้อการขายนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง ออกมาโซนนอกนี่พี่น้องนี่คือโซนนอกโซนนอกก็ยังหลายอยู่นะพี่น้องขออนุญาตครับผม
เบิ่งนมมันแน่นบ่มีห้าวอีหยัง
ขออนุญาต
พี่ผู้คนสิซื้อพี่หัวมันเอาแน่พี่
<laughs> ของผู้ใดล่ะดิ โอ้บ่แม่ม่านบ่นี่ป้าโทษพี่น้องแม่ม่านเบิ่งท้องเพิ่นอ่างลางบ่แม่นไก่ออกแล้วบ่ ดิ้นดุกๆล่ะดิ้นดึกๆเบิ่งท้องดิ้นพี่น้องแน่ลูกเพิ่นดีดแล้วดิ้นแล้วแม่สีออกกาบไหลสีเม็ดกับเปลือกเหนียวยาวอาลาดแม่เพิ่นพี่น้องตะนอกโอ้ตั้งดีขนาดเลยส่งดีขนาดแม่ส่งดีปานนี้พี่น้องลูกสิซ้ำใดใส่พอได้ไว้
ใส่มาเท่าไหร่ครับ
มาทาดอพี่น้องพ่อดังเลยพ่อนอกมาทาดอเพิ่นใส่ไว้พี่น้องเปิดเท่าไหร่แม่นี่
เปิด40,000ครับ
40,000 บาทป้าโทษพี่น้องบ่แม่นแม่น้อยแม่บักใหญ่เครื่องดำเครื่องผ้าโทษเครื่องผ้าหางเกือบลากดินพี่น้องใส่มาทาดอไว้เด้พี่น้องเบ้ย มาทาดอมันพอธรรมดาเด้พี่น้องลูกมาตันจือลือเพิ่นได้มาทาดอบ่ธรรมดา
ดีครับมันหนังดี
40,000จ่ายลูกดีเด้งัวแนวนี้พี่น้องท้องอ่างลางแนวนี้เขาเอิ้นท้องอ่างจ่ายลูกสุดยอด 40,000 บาทต่อรองได้เนาะ ได้มาตัวเดียวนี่บ่
ตัวหนึ่งครับกับมันกันครับ
โอ้ตัวนี้แม่สาวหน่อย
สาวน้อยตอนนั้นมันครับ
เท่าไหร่นี่
ตัวนี้เสาหาครับยังไง
25 25,000เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้25เด้พี่น้อง 25,000 ต่อรองได้อีกเอาแม่ท้องล่ะ
แม่ว่างได้ เก้าหาร้อยครับ
29,500 25,000อ๋อ 29,500 ประกันล่ะเด้พี่น้องนั่นใส่พอได้ไว้ตัวนั้น โอ้คนนี้ใบมีหลอดครบเด้พี่น้อง 29,500 ทองเด้พี่น้องราคาทองแม่บ่น้อยแม่บ่ใหญ่แต่ว่าบ่ทันเต็มเท่าไหร่
สติงเล่ครับ
โอ้
995
โอ้สติงเล่นิวสติงเล่บ่ บ่แม่นสติงเล่995พี่น้องสติงเล่995เพิ่นมีใบมีหลอดครบเลย 29,500 ราคาประกันทองพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด อันนี้25ซื่อๆเนาะ อันนั้น3อ๋อ
40,000ต่อได้ครับ
40,000ต่อรองได้แต่ว่าตัวนี้สุดยอดเลยแม่พันธุ์
ดีครับ
สุดยอดหนังดี
นังงาซายไง
ใส่มาทาดอพ่อดังไว้พร้อมเพิ่นมาจาก
ชุ่มครับ
กุดชุมยโสธรพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยลูก
065
065 353
353 7606
7606พี่น้องชุดนี้บ่แม่นธรรมดาต่อรองได้ถูกโตเพิ่นว่า ถ้ายกชุดถูกหลายเนาะแห่งถูกหลายเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆฝากบ้านสมหวังวัวงามนำเด้อมันหมานครับผม มาบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบท้ายทำรายละเอียดก็อาจจะบ่ละเอียดปานใดกับพี่น้องก็คันสนใจตัวใดนะครับผมกับนายฮ้อยผู้ใดก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากนายฮ้อยเพิ่นที่เพิ่นฝากเบอร์โทรไว้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามคงสิพบพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ